พรรคเพื่อไทยหัวใจเพื่อเธอ
ถึงเวลาพัฒนาเทศบาลตำบลห้วยอ้อ ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีกว่า พัฒนาเขตเทศบาลตำบลห้วยอ้อด้วยนโยบาย 4 ส่งเสริมผลักดันมหกรรมเทศกาลงานประเพณี 5 ยกระดับอาชีพประชาชน 6 พัฒนาชุมชนสู่เมืองน่าอยู่ ส่งเสริมวัฒนธรรม 4 มหกรรมเทศกาลงานประเพณี ได้แก่ งานสรงน้ำพระธาตุห้วยอ้อ วัดศรีดอนคำ งานสงกรานต์ยามราตรี งานประเพณีลอยกระทง มหกรรมผ้าจกโบราณ เทศกาลของดีเมืองลอง สร้างความมั่นคงให้ชีวิตประชาชน 5 ยกระดับอาชีพประชาชน พัฒนาผลิตภัณฑ์เกษตรเป็นอาหาร ยกระดับผลิตภัณฑ์อาหารสู่อุตสาหกรรม ส่งเสริมพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าจก ส่งเสริมยกระดับอุตสาหกรรมชุมชน ส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าในระบบออนไลน์ พัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตด้วย 6 พัฒนาชุมชนสู่เมืองน่าอยู่ ถนนสวย น้ำประปาใส ไฟฟ้าสว่าง ถนนปลอดขยะ เพิ่มประสิทธิภาพอสม ชลประทานระบบท่ออ่างแม่กลาง สลาชุมชน หน่วยบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง เพื่ออนาคตที่ดีกว่า วันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 โปรดเลือก นายสมชายจารุรัตน์ผู้สมัครนายกเทศมนตรีตำบลห้วยอ้อ เบอร์ 1 พร้อมด้วยทีมบริหาร นางแสงเดือนอินจ่อ รองนายกเทศมนตรี และทีมผู้สมัครสมาชิกเทศบาลตำบลห้วยอ้อ เขต 1 นางมุกดา ปันเต็ม เบอร์ 2 นายพยุงศักดิ์บุญเสริม เบอร์ 3 นายพัฒน์อาอิน เบอร์ 4 นางมนเทียนแสนกิ่ง เบอร์ 5 นางสาวกนกวรรณการสุข เบอร์ 6 และเลือกผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลตำบลห้วยอ้อ เขต 1 เบอร์ 2 ถึงเบอร์ 6 ยกทีม สุจริต โปร่งใส คนรุ่นใหม่ ใส่ใจประชาชน
ก็เลือกตั้งคราวนี้ เลือกพรรคเพื่อไทย เอาไปแก้ปัญหา